นักเรียนไทยมุสลิมหมดความสงบพุทธศาสนิกชนหมดกล่าวตามข้าพเจ้า สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเว้นซึ่งกันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตัวรักษาตน ให้พ้นจากทุกข์ภัยอันตราย ด้วยกันหมดทั้งสิ้นเถิด
ชาติไทยให้แผ่นดินถิ่นกำเนิด ศาสนาก่อเกิดความดีงามในจิตใจ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นส่วนรวมที่ยิ่งใหญ่ ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นไทย นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเคารพธงชาติครับ
นักเรียนไทยมุสลิมอยู่ในความสงบ พุทธศาสนิกชนทั้งหมดพนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นักเรียนไทยพุทธทั้งหมดอยู่ในความสงบ มุสลิมทุกคนยกมืออ่านดุอา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิศเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี อามีน
ขอให้ทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น เรานักเรียน จะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอน ของบิดามารดา และครูบาอาจารย์
ขอให้ทุกคนกล่าวคำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตามข้าพเจ้า เด็กต้องเรียนความรู้ อบรมความดี ฝึกหัดวินัยให้มีความพร้อม แต่เยาว์วัย จึงจะมีความสุขความเจริญ ได้ทั้งในวันนี้ และวันข้างหน้า
ขอให้ทุกคนกล่าวคำปฏิญาณโรงเรียนสุจริตตามข้าพเจ้า หนึ่ง เราจะร่วมกันป้องกัน และต่อต้านการทุจริต ทุกรูปแบบ สอง เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน สาม เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต ระหว่างโรงเรียน และชุมชน ให้เป็นรูปธรรม และมีความยั่งยืน
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันและสภานักเรียนมีเรื่องที่มาประชาสัมพันธ์ให้พนักเรียนเพียงหนึ่งเรื่องคือ วันนี้จัดกิจกรรมคริสต์มาสและวันปีใหม่ ขอให้นักเรียนทุกคนสนุกกับกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี คุณครูนะครับ รวมไปถึงนักเรียนทุกห้องเลยนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีนะครับที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ก็จะขึ้น ปีใหม่ของเรานะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยทางโรงเรียนก็มีกิจกรรมดีๆนะครับ ให้กับนักเรียนก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่ ในอีกไม่กี่วันนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูบูนะครับก็มีเรื่องที่จะมาพบปะพูดคุยกับพวกเราอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับก็ขอแจ้งเกี่ยวกับอาหารกลางวันวันนี้นะครับ อาหารกลางวันวันนี้นะครับก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะครับ ผลไม้ก็จะเป็นส้มนะครับ วันนี้นะฮะก็หลังจากที่เราร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ ในช่วงกลางวันเราก็รับประทานอาหารที่โรงเรียนตามปกตินะครับ เรื่องที่สองนะครับในเรื่องของมารยาทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินตามเส้นเหลืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงบันไดชิดขวา หรือแม้กระทั่งการพบเจอคุณครูนะครับ ให้ทักทายกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะครับ สิ่งเหล่านี้อยากจะให้เป็นเครื่องมือที่ติดตัวนักเรียนทุกคนในการใช้ชีวิตในรั้วม่วงขาวนะครับ ในทุกๆวันนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมสองกิจกรรมด้วยกันนะครับสำหรับนักเรียนอของโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะครับ นั่นก็คือในช่วงเช้านะครับก็จะเป็นการจัด English Day นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมฐานต่างๆของ ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ แล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมวันปีใหม่ให้กับนักเรียนนะครับ เพื่อ แสดงความยินดี และก็เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในอีกไม่กี่วันนะครับ ตอนนี้นะครับครูบูก็ขออวยพรนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ รวมไปถึงคุณครูหรือทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็อะไรที่ผิดพลาดไปหรือว่าอะไรที่ ไม่ดีต่างๆที่ผ่านมาครับ ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดี แล้วก็พบเจอกับสิ่งใหม่ๆในปีถัดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูฝนนะคะ คุณครูณพนพแจ้งสว่างนะคะ เห็นคุณครูอย่างนี้เรายังไม่ได้วันคริสต์มาสและวันปีใหม่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าทุกวันนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์มากมายนะคะ ที่ทำให้เรานั้นเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินบ้านเรือนนะคะ พืชสวนไร่นานะเขาเรียกว่า อะไรเอ่ย ภัยพิบัติถูกต้องใช่ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ด้วยความห่วงใยของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ เราก็จะมีสารค่ะ จากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ เนื่องด้วยทุกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติค่ะ ดังนั้นในวันนี้นะคะ ท่านผู้อำนวยการของเรานายชยพลเพชรแก้วนะคะ จะให้เกียรติมาอ่านสารของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ กราบเรียนเชิญท่านผอ.ค่ะ
สาร นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมของทุกปี เป็นวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสูญเสียจากอุบัติภัย รวมทั้งส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน ร่วมมือกันในการยกระดับการเตรียมความพร้อม ป้องกัน และลดความเสี่ยงจากภัยหรืออันตรายอย่างครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัย และความยั่งยืนให้กับประเทศชาติ และประชาชนทุกคน ปัจจุบันภัยพิบัติจากธรรมชาติ และจากการกระทำของที่มนุษย์สร้างขึ้นมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของประเทศ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการป้องกันอุบัติภัยอย่างเป็นระบบ โดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อให้การบริหารจัดการภัยพิบัติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการป้องกัน และการเตรียมความพร้อม ทั้งการบริหารจัดการระบบการเตือนภัย การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน การช่วยเหลือเยียวยา การดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินและบ้านเรือนของประชาชน การสนับสนุน การฟื้นฟู และการบูรณะหลังจากเกิดภัยพิบัติ และ และการพัฒนาแผนการช่วยเหลือเพื่อลดผลกระทบจากเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงภัยต่างๆ และรับทราบถึงแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างปลอดภัย และมีช่องทางในการรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ ซึ่งมีส่วนช่วยลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิผล เนื่องในวันอุบัติ เนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนไทยทุกคน และขอเชิญชวนให้ร่วมมือกันเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์สร้างจิตสำนึก และการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย รวมทั้งตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือและปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเมื่อเกิดอุบัติภัยต่างๆ พร้อมกันนี้ขออวยพรให้ทุกคนประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง และปลอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงโดยทั่วกัน นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี
Good morning สวัสดีค่ะ And now today we have a song, right? Yeah. Here we go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And we have one more song, right? Yeah, okay. Ready? Yeah, okay. Go. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Special. Yeah, good. เด็กๆคะวันนี้เป็นวันอะไรคะ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า จะตรงกับวันอะไรเอ่ย อ่าวันคริสต์มาสใช่ไหมคะ ถือเป็นวันประสูติของพระเยซูใช่ไหมคะ เด็กๆบอกน้องๆเพื่อนๆ ผู้ปกครองทางบ้านได้ไหมคะ ว่าใครเป็น Father's Christmas เอ่ย อ่าคุณลุงแซนต้าเนี่ยมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นพาหนะนั่นคือกวาง ใครทราบบ้างว่ากวางเรนเดียร์มีกี่ตัว ฮะหกหรือเก้าเก้าตัวใช่ค่ะนะคะ แล้วตัวที่เราจะจำชื่อได้มาก ๆ เลยก็คือรูดอฟใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้ในฐานการเรียนรู้นะคะ เราจะมีให้นักเรียนได้รู้จักกวางเรนเดียร์เก้าตัวด้วยนะคะ เด็กๆคะแล้วในวันนี้เนี่ยสีวันคริสต์มาสจำได้ไหมว่ามีสีอะไรบ้าง สีแดง สีอะไรอีก เขียว แล้วก็ขาวใช่ไหมคะ อาจจะมีสีทองปิ๊บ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 จากแสง glitter ของลูกบอลและก็ของกระดิ่งใช่ไหมคะอ่าแล้ววันนี้โรงเรียนบ้านของเรานะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมนะคะ วันนี้คุณครูได้เชิญลุงแซนต้าตัวจริงเสียงจริงมาหาพวกเรานะคะ เพราะว่าลุงแซนต้าของเรานี้นะคะ ได้เตรียมขนมนะคะ ได้เตรียมช็อกโกแลต แล้วก็ได้เตรียมนมอร่อยๆไว้ให้พวกเราได้รับประทาน และก็ดื่มในวันนี้ด้วยนะคะ ในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุไหงโกลกนะคะ นายชยพลเพชรแก้วค่ะ มาเป็นลุงแซนต้าให้ลูกๆในวันนี้ เรียนเชิญท่านผอค่ะ ปรบมือต้อนรับผอหน่อย
ขอบคุณครับผมครับ ตามนี้เลยใช่ไหม Ho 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 Merry Christmas Merry Christmas and Happy New Year ครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผอ.และคณะครู นักคุณครูทุกท่านนะครับ ได้จัดกิจกรรม English Day Learn to Live Live to Learn ให้กับลูกๆนักเรียนทุกคน นะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันอย่างกว้างขวางทั่วโลก จึงจะเป็นอย่างยิ่งครับที่ลูกๆจะต้อง ได้รับการฝึกฝนการใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและการสื่อสาร วันนี้มีฐานการเรียนรู้ทั้งหมดหกฐาน ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง ฐานตอบคำถามภาษาอังกฤษ ฐานที่สองเขียนคำศัพท์ ฐานที่สามใบ้คำ ฐานที่สี่ต่อคำศัพท์ ฐานที่ห้า สืบเสาะความรู้ และฐานที่หกกระซิบคำผอ.ขอให้ลูกๆเข้าร่วมกิจกรรม ฐานการเรียนรู้ทั้งหกฐานอย่างมีความสุข การเรียนรู้ในวันนี้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับ วันและเทศกาลสำคัญของเจ้าของภาษา นับเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญ เพราะทำให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมของโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข นิดหนึ่งนะครับ จากการที่ผอ.ได้มีโอกาสได้ไป เยือนสหรัฐอินโดนีเซีย สิ่งหนึ่งที่อยากจะเป็นข้อคิดให้กับลูกๆ นั่นก็คือว่า ภาษานี้เป็นโอกาส เป็นความได้เปรียบ นะครับ ใครที่สามารถเรียนรู้ได้หลายๆภาษา จะสามารถสื่อสารกับคนอื่นๆได้มากกว่า คนที่รู้แค่ภาษาเดียว ถามว่าเป็นโอกาสอย่างไร ก็เมื่อเราสามารถสื่อสารกับเขาได้ เราก็สามารถที่จะ ทำการค้าหรือว่าติดต่อสื่อสารทำอะไรหลายอย่างได้มากขึ้น สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากลูกๆนะครับ เรื่องภาษาอังกฤษ นะครับ ก็คือลูกจะต้องรู้คำศัพท์ให้เยอะ ให้มากที่สุด นะครับ ลูกแค่ได้รู้คำศัพท์ แค่ลูกพูดคำศัพท์ขึ้นมา คนที่เขารู้ภาษาเขาก็สามารถ สื่อสารกันกับลูกได้ นะครับ อย่างเช่นผอ.ไปที่อินโดนีเซีย ผอ.จะจะเข้าห้องน้ำ นะครับ ผอ.พูดว่า toilet toilet ก็ เอ่อเขาก็เข้าใจ เขาก็พาผอ.ไปห้องน้ำได้นะครับ เราแค่รู้คำศัพท์แค่นี้เองครับ ลูกๆครับ ก็ เอ่อฝากว่าตอนลูกท่องคำศัพท์ที่เราเวลาสอบเขียนภาษาภาษาอังกฤษนะครับ ขอให้ลูกได้ ให้ความสำคัญด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ผอ.ขออวยพรให้ทุกคน มีความสุขมากๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ขอให้เป็นปีที่กำลังปีที่กำลังจะมาถึงเป็นปีที่เตรียมด้วยความสุขความสำเร็จและประสบการณ์ที่ดีขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนเป็นคนดี มีสุขภาพแข็งแรงและเติบโตเป็นคนที่เปี่ยมด้วยพลังและความฝัน จงเก็บช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนกับเพื่อนๆกับคุณครู พร้อมเติมพลังเรียน พร้อมเติมพลังเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ในปีใหม่นี้ Have a nice day นะครับก็ขอให้มีความสุขทุกคนครับขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะก็ให้ผอนั่งตรงนี้ก่อนค่ะค่ะก็ Have a nice day นะคะนักเรียนคะวันนี้นะคะผอได้เตรียมขนมไว้ให้ลูกหลายอย่างเลยนะคะเดี๋ยวผอจะเดินไปแจกนะคะก็ขอให้ลูกๆนั้นได้ตั้งใจเข้าฐานนะคะทำกิจกรรมแล้วก็ต่อด้วยงานปีใหม่ในช่วงบ่ายให้เต็มที่เลยนะคะอย่างที่ผอได้กล่าวไว้นะคะการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันนั้นนะคะสำคัญมากนะคะในสังคมของโลกใบนี้นะคะภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญนะคะเราใช้ทั่วโลก around the world นะคะดังนั้นการเรียนรู้วัฒนธรรมของเจ้าของภาษาถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะคุณครูขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะลูกๆคะก่อนจากไปมีอะไรจะบอกน้องๆคะหนึ่งสองสาม Merry Christmas and Happy New Year บ๊ายบาย.